โอเคครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรถเต้าหู้นะครับ ก็ HP จะเป็น หกสองเจ็ด HP นะครับ ไม่ใช่ หกสองแปด นะครับ ก็น้ำหนักก็อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ นะครับผม คันนี้ก็อยู่คันที่เท่าไหร่ไม่รู้อะประมาณ ห้าสิบ กว่านะครับ มาแต่งเครื่องกันเลย เครื่อง ห้าหมื่น
Okay.
อ่า แล้วก็เทอร์โบ สองแสน ล้อยางก็ซื้ออันแรกกับอันที่สามนะครับ ซื้อทุกครั้งที่จะไปเล่นเกมนะครับผม
Okay.
แล้วก็พวกนี้ก็ซื้อให้หมดเลยนะครับผม ซื้อไป ซื้อไป แล้วก็มาทำให้ข้างล่างตรง torque เนี่ยเป็น เจ็ดแปดหนึ่ง นะครับผม โดยการซื้อสลับไปสลับมานะครับ ซื้อเทอร์โบอันที่สอง อันที่หนึ่ง แล้วก็ไปอันที่สามนะครับ อันที่สอง อันที่หนึ่ง ไปอันที่สามนะครับ อ่า มันก็จะได้ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ละ แล้วเราก็ซื้อกลับนะครับ ไล่จากอันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สามนะครับ ซื้อขึ้นไปแบบนี้ อ่า แล้วอันนี้มันก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นไปตันที่ เจ็ดแปดหนึ่ง นะครับผม นี่เลยประมาณนี้เลย มันก็จะแรงขึ้นนะครับ นิดหน่อยก็เอานะครับผม รถมันไม่มี มันไม่แรงเลย เครื่องมันน้อย นิดหน่อยเราก็ต้องเอา อันนี้ก็จะเป็นสูตรเกียร์นะครับผม สูตรเกียร์ก็คุ้นเคยกันหรือเปล่า ตารางเกียร์แบบนี้ ก็รอบเครื่อง เจ็ดพัน เหมือนกันนะครับ ก็ใช้เหมือนกันเลยครับ เรามาจูนปรับเกียร์ห้า เกียร์หก เกียร์เจ็ด ให้มันไปไกลกว่านี้นะครับ เพราะว่าเราตั้ง final ไว้ใกล้มาก เพราะว่าคันนี้มันกำลังไม่ถึงนะครับ เกียร์ก็ประมาณนี้เลยวิ่ง เจ็ด วิแน่นอน ถ้าคุณทำตามผม เอาละครับ ก็ช่วงล่างก็ไม่มีอะไรครับ ช่วงล่างประมาณนี้เลย โหลดให้มันพอสวยๆก็พอนะครับผม แล้วก็ถ่วงหลังก็ประมาณนี้นะครับ กดรีเซ็ตไป เพราะว่าผมไม่ได้แข่งทางยาวให้ดูนะครับผม ก็ถ้าแข่งไปมันก็สะบัดเหมือนเดิมนะครับ แต่งสวยก็แต่งง่ายๆนะครับ ผมก็เอาสติกเกอร์มาแปะ เขียนตัวหนังสือหาในอินเทอร์เน็ตนะครับ Google เยอะแยะ แล้วก็ไปเลย ไปดูสนามที่หนึ่งกันเลย สนามเรซซิ่ง ไป อ่ะแล้วครับ ก็มาดูสนามที่หนึ่งกันนะครับ ก็ burn ยางไปแค่นิดเดียวพอนะครับผม คันนี้ไม่ต้อง burn ยางก็ได้นะครับ แล้วก็เร่งค้างไว้เลย ป๊าด ประมาณนี้ครับผม จุ่ม ก็วิ่งประมาณนี้ครับ เก้าจุดหนึ่งหก วินะครับผม ก็ได้เท่านี้จริงๆ เอาละครับ ก็มาดูรันที่สองกันเลย ก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับผม ก็ burn ยางนิดเดียว ไม่ต้อง burn ก็ได้ แล้วแต่เราเลย ป๊าด ก็ถ้ามันสับเกียร์สองเราก็รีบเข้าไปกดโหมด drift เลยนะครับผม ก็วิ่งประมาณนี้ แปดจุดแปดสอง วินะครับผม ก็แรงมากๆเลยนะครับ วิ่งขนาดนี้ เอาละครับ ก็มาดูรันที่สามกันเลย ก็จะเป็นการกดสลับนะครับผม ก็ burn ยางไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ล้อหน้าล้อหลัง ใช้เวลา burn นานหน่อย แล้วก็เร่งค้างไว้เลย แล้วก็รีบเข้าไปกดสลับได้เลย ถ้ากดเร็วก็แรงนะครับ ยิ่งกดเร็วยิ่งแรงตามสูตรเลย ก็วิ่งประมาณนี้นะครับผม เจ็ดจุดสี่สี่ วินะครับผม ก็โคตรแรงเลยนะครับ วิ่งขนาดนี้ แรงมากๆเลย เอาละครับ ก็มาดูสนามที่สองกันเลยครับ สนามซิตี้ burn ยางไปนิดหน่อย หรือว่าไม่ต้อง burn ก็ได้ วิ่งใกล้เคียงกันเลย ปาด ปาด ก็ประมาณนี้ครับ รถวิ่งได้เท่านี้จริงๆ ก็วิ่งอยู่ที่ เก้าจุดแปดสอง วินะครับผม ก็แรงอยู่นะครับ คันนี้ น้ำหนักเท่านี้ แล้วก็มาดูรันที่สองกันเลย ก็กดโหมด drift เหมือนเดิม burn ยางนิดหน่อย ให้มันเกาะถนนหน่อยนึง แล้วก็เร่งเครื่องค้างไว้เลย ป๊าด ประมาณนี้ครับ พอมันสับสองก็รีบเข้าไปกดโหมด drift ได้เลยนะครับผม ก็วิ่ง เก้าจุดห้าหนึ่ง วินะครับผม โอ้โห ก็วิ่งได้อยู่ ไม่น่าเกลียด เอาละครับ ก็มาดูรันที่สามครับ จะเป็นรันที่กดสลับนะครับผม ยิ่งกดเร็วยิ่งแรงนะครับ เบิร์นยางล้อหน้าล้อหลัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย ดูในคลิปนะครับ กดโคตรเร็วเลยนะครับผม ก็วิ่งอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าห้า วินะครับผม โอ้โห โคตรแรงอ่ะ ขนาดอันนี้ หกสองเจ็ด เอช พี เนี่ย ยังแรงขนาดนี้เลย เพราะว่ากดสลับนะครับ มันเลยแรง เอาละครับ ก็มาดูถึงสนามสุดท้ายกันแล้ว ก็ดูให้ละเอียดนะครับผม ก็ไม่ต้องเบิร์นก็ได้ยาง ไปแล้ว ปิว วิ่งเท่าไหร่ ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ เก้าจุดแปดหนึ่ง วินะครับผม โอ้โห เกือบแรงนะครับ <laughs> ก็แรงอยู่นะครับ คันนี้ แล้วก็มาดูรันสุดท้ายครับ ก็จะเป็นการกดสลับนะครับผม เบิร์นยางตามคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็รีบเข้ามากดสลับนะครับ ยิ่งกดเร็วยิ่งแรงนะครับผม ตุ้ม เท่าไหร่ ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ เจ็ดวิจุดเก้าสี่นะครับผม โอ้โห นี่แค่ เอช พี เท่านี้นะเนี่ย ยังลง เจ็ดวิได้เลย โคตรแรงอ่ะ เอาละครับ ก็มาดู top speed กันนะครับ คันนี้ก็ เอาเรื่องอยู่ครับ ไม่น่าจะมีใครมาขับดันโลหรอกมั้ง <laughs> ปาด ปาด ก็ออกไปนิดนึงก็กดโหมด drift หรือว่ากดสลับได้เลยนะครับผม ถ้าตั้งรถให้ตรงแล้ว กดยาวๆเลยนะครับ เอาละครับ รถคันนี้ก็อาศัยการออกตัวนะครับ ออกตัวไม่ ไม่ต้องดีก็ได้คันนี้ เพราะว่ารถมันเบาอยู่แล้ว มันเบิ้ลค้างได้ แต่ว่าเกียร์สูตรเกียร์ก็ใกล้เคียงกันนะครับ รอบเครื่อง เจ็ดพัน เราแค่หาการออกตัวอย่างเดียวนะครับ จูนอันบนสุดแล้วก็จูนรอบปลายๆให้มันดีๆนะครับ เกียร์ท้ายๆ เอาละครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยหกสิบห้า ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าๆ สี่ร้อยห้าสิบ ได้อยู่นะครับ ถ้ากดตลอดอาจจะมี ห้าร้อย ก็ได้นะครับ ถ้าเราไปลงเกียร์เพิ่มนิดหน่อย ลงเกียร์เพิ่มสัก สิบยี่สิบ นะครับ ลบเข้าไป เกียร์เจ็ดอะ เอาละครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ลายผมก็นั่นแหละ แต่งเอง อันเนี้ย ใส่ตัวหนังสืออย่างเดียว ก็เป็นรถเต้าหู้แล้ว ก็ประมาณนี้ครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ฝากกดติดตามด้วยครับผม ไปละ บ๊ายบาย ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ